สวัสดีครับ ผมโบ Pongsak Amulet นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเช่าพระกันนะครับ พี่เขาอยู่แถวสุขุมวิทร้อยหนึ่งเบื้องต้นพี่เขาได้ส่งพระ พร้อมราคามาคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อีกทีหนึ่งที่หน้างานว่าสภาพพระจะเป็นยังไง และมีการต่อรองกันได้หรือไม่ พร้อมแล้ว ลุย พร้อมแล้วครับ สุขุมวิทร้อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอจ่ายค่าทางด่วนก่อนนะครับ นี่วันนี้ผมมี ทีมงานนะครับ วันนี้ผมมีเพื่อนขับครับผมนี่ พาเราไปดูพระกันนะครับ ที่สุขุมวิทร้อยหนึ่ง ตอนนี้ผมมารอลูกค้านะครับ ตอนนี้ลูกค้าจะเอาพระมาให้ดูนะครับ อีกประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน กาแฟชูก้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กล้องพร้อม อาวุธพร้อมแล้วนะครับ พร้อมลุย จะหมู่หรือจะจ่า จะจบหรือจะเจ็บนะครับ ดี พี่เขาอนุญาตให้ให้ถ่าย ตัวพี่เขานะครับ อ่า วันนี้นะครับ ผลงาน อ่า สุขุมวิทร้อยหนึ่งที่พี่เขาส่งพระมาขายในเพจนะครับ วันนี้ได้ เต่าเนื้อเงินนะครับ หนึ่งองค์ นี่นะครับ สุขใจเนื้อนวะนะครับ คะแนนคะแนนปุโตนะครับ เยือนอินเดียเยือนอินเดียปุโตนะครับ ก็หยดน้ำ หลวงปู่โตนะครับ ฝากติดตาม Facebook และเพจด้วยนะครับ โบ Pongsak Amulet นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ